คุยกันวันเสาร์สนับสนุนโดย King Power เข้าใจนักเดินทาง สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณก๊อตคะ
ค่ะ
วันหยุดสุดสัปดาห์นี้เราสองคนจะทำอะไรกันดีคะ
แหมว่างๆแบบนี้นะ ไปหาอะไรอร่อยทานกันดีกว่า
เราจะทานอะไรกันดีอ่ะ
อยากทานอะไรอ่ะ
อืม
อื มเอางี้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 
อะไร
แพนเค้กดีกว่าอ่า
แพนเค้กเฮ้ยมันเบาไปอ่ะเราขอที่แบบมันต้องหนักท้องกว่านี้แล้วค่อยไปต่อของหวานเป็นแพนเค้กก็ได้อะ
<laughs> บอกไว้ด้วยเหรอคะ ค่ะ ที่นี่เลยค่ะ เขาเป็นแพนเค้กแบบทั้งของคาวของหวานมีอยู่ร้านหนึ่ง
เหรอ
หนักท้องอิ่มแน่นอน
เฮ้ย ก๊อตไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะแบบปกติเราจะเห็นแบบแพนเค้กที่เป็นแบบของหวานที่ใส่เนยราดด้วยไซรัปหรือไม่ก็โปะด้วยไอศครีมแต่ของคาวไม่เคยกินเลย
<laughs> ค่ะ อ๋อ ใช่ใช่ อืม อ่า รับรองว่าต้องแปลกใจร้านนี้
ฮะ
มีแพนเค้กทั้งของคาวของหวานมากมายเขาว่าอร่อยด้วย
โอ้ย เฮ้ยมันแปลกยังไงอะ
อ่ะเดี๋ยวตามไปดูคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ไปค่ะนี่มันแพนเค้กจริงๆเหรอคะทำไมมันมาเป็นกระทะอย่างเงี้ย
นี่มัน Amazing ขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ อ่า
อืม
อย่างนี้เขาเรียกว่า ดัทช์ เบบี้ แพนเค้กค่ะ
อ๋
แปลกใจไหมเคยได้ยินไหม
อ อืม ไม่
อ่ะ ไปเดี๋ยวไปถามประวัติจากคนนี้เลยผู้รู้นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว คุณอ้อสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ตามประวัติก็คือว่ามันคือเยอรมันแพนเค้ก
ค่ะ
คิดว่าเป็นคนเยอรมันเนี่ยที่อพยพไปอยู่อเมริกา แล้วเขาก็ทำแต่ทีนี้เอ่อจริงๆเยอรมันมันเป็นคำว่า
อ๋อ
Deutsch ใช่ไหมคะแต่
Deutsch
ค่ะ
ว่าคงจะเรียกเพี้ยนไปเพี้ยนมาสุดท้ายก็เลยเป็น
อ๋อ ค่ะ
ดัทช์ เบบี้แพนเค้ก
อ๋
ค่ะ
อ๋อ
อ หน้าตาไม่เหมือนกับที่เราเห็นทั่วไป เหมือนที่เราทาน
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นแผ่นๆกลมๆ
ค่ะ
มีน้ำผึ้งราด
ค่ะ
อ่าค่ะ
มีไซรัปราด โปะกล้วยนี่เห็นไหมต้องรุ่นนี้ใช่ไหมแต่นี่มันหน้าตาแปลกมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ มันอยู่ที่กรรมวิธีการทำอะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าดัทช์ Baby Pancake เนี่ยเป็นแพนเค้กที่ปกติแพนเค้กทั่วไป
ค่ะ
ค่ะ
เราจะทำบนเตาใช่ไหมคะ
อืม
อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยเราจะใช้วิธีการอบ
อบ
ค่ะ
ค่ะต้องอบ
อ๋อคือใส่กระทะอย่างนี้เล็กๆอืม
ใช่กระทะต้องมีความร้อนสูง
ค่ะ
แล้วก็อบที่อุณหภูมิสูง
ค่ะ
อ่า
มากๆแป้งก็จะ ฟูขึ้นมาแล้วก็กรอบด้านรอบๆ
ค่ะ
ค่ะ
ด้านล่างก็จะนิ่มเป็นแผ่นบางๆ
อืมเดี๋ยว
อันนี้เนี่ยเขาจะมี
ค่ะ
เรา
ทั้ง
ขออนุญาตลุยไปด้วยเลยไหมจะได้
ได้อ่า
ค่ะชิม
แบบนะอ
ค่ะ
เลยค่ะ
า
อ่ะเราจะมีทั้งคาวและหวานเลยใช่ไหมคะแพน
อันนี้
ใช่ค่ะ
เค้กสำหรับตัวนี้นี่คือเป็นเมนูอะไรคะพี่
อันนี้เป็นอันนี้เป็นยอดนิยมของร้านนะคะ
ค่ะ
smoked salmon กับวาซาบิครีมชีส
อ
อ๋อ
อันนี้สาวๆจะชอบมากเพราะว่ามันมีผักสลัด
่า ค่ะ
อ
ที่ว่าราด
ค่ะ
ืม
น้ำสลัด balsamic เปรี้ยวๆนิด
ค่ะ
Balsamic เนี่ย
นึงแล้วก็เสิร์ฟกับ
จะออกเปรี้ยว ๆ หน่อยอืม
smoked salmon แต่ตัวข้างบนเนี่ยเพื่อว่าให้
ค่ะ
ค่ะ
ตัดให้มีความมันเพิ่มขึ้น
อ
ค่ะ
มีเผ็ดๆนิด
นี่
ืม
นึง
ใช่ไหมคะ?
เราก็จะตีครีมชีสเองเป็นใส่วา
ค่ะ อ๋
อ๋อใส่วาซา
ซาบินิดนึง
อ
บิก็จะได้แบบมีรสชาติที่มัน
อืม
ค่ะแล้วก็
<tsk> จัดจ้านขึ้นมานิดหนึ่ง
เนาะ
ใช่แล้วก็ตัดเลี่ยนด้วย
อืม ตัดเลี่ยนด้วยอ๋อ
ค่ะอ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ คุณอ๊อฟ ไปเจอหรือว่าไปได้สูตร หรือว่าไปรู้จักเจ้า Baby นี่มาได้ยังไงเนี่ยเบบี้แพนเค้กเนี่ย
คือจริงๆแล้วตัวเนี้ยเคยเห็นที่อเมริกานานแล้วแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาทำไซส์ใหญ่มากๆเลยอาจจะเป็นคนฝรั่งทานไซส์ใหญ่ๆแต่ว่า
ค่ะ
ใหญ่กว่าของเรากี่เท่าคะเนี่ย?
พอดี อุ้ยใหญ่มากๆเลยอะค่ะ
โอ้โฮเราก็ไม่ไหวเนาะเออใหญ่ไปอืมค่ะค่ะ
ทีนี้พอดีว่ามีเพื่อนญี่ปุ่นแนะนำว่าที่ญี่ปุ่นเขาทำเล็กๆลองไปดูไหม
อ๋
ค่ะ
อ
พอไปดูเออก็ชอบ
อืม
ก็เลยกลับมาแล้วก็หาสูตรเอง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็คิดหน้าท็อปปิ้งอะไรเองขึ้นมา
คิดเองด้วยหาสูตร
อ๋อเอ๊ะ
ใช่
เองอีกต่างหาก
ซึ่ง
ค่ะ
โอ้โฮ
หน้าท็อปปิ้งของเรามันจะต่างจากของที่ที่ที่อื่นไหม
ที่ต่างประเทศไหม?
อ่าถ้าเทียบ
ต่างค่ะ
อืม
กัน
ต่างต่างเพราะว่าเราเขามีไม่กี่หน้าแต่เรา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มีหน้าคาวเนี่ย
ค่ะ
เป็นสิบหน้าเลย
อื
ค่ะใช่เพราะเราก็ค่อยๆคิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้
ม ค่ะ
ค่ะเรามีมาปรับปรับสูตรแป้งอะไรไหมคะ
ยค่ะ คือแป้งเนี่ยก็ไม่เหมือนของเขาเพราะว่าเรามาหาเองมันก็มันก็จะแตก
ค่ะ
หาเอง
ต่างกัน
โอ
คิดเองไง
ใช่ค่ะ
คือ้ได้แต่ภาพกับรสชาติมา
ใช่
ค่ะ
แล้วเราก็มาคิดเองใหม่หมดเลย
ใช่ใช่
คิดอยู่นานไหมคุณอ้อ?
ก็กว่าจะเปิดร้านก็ประมาณสักหกเดือนค่ะ
อ๋
อ๋อ
ก็ทำร้านไปด้วย
อ ค่ะ
ค่ะ
คิดท็อปปิ้งไปด้วยอะไร
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
วันนั้นทาน ทานแพนเค้กไป <chuckles> เป็นร้อยชิ้น
ก็ลูกๆที่บ้านก็ <laughs> อ้วนเลยค่ะ
<laughs> อ้วนเลยนะ
ค่ะ แต่ว่าพี่อ้อเป็นคนชอบชอบทานชอบทำอะไรอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งแต่ละหน้านี่คือก็เป็นคนคิดเอง
อาจจะชอบแบบ mix
ปรับ
อ
and match อะไรอย่างนี้มากกืว่าค่ะ
เองเลยอื ม
ม
ใช่
หืม
โอ้โฮ สุดยอดเลย
กระซิบได้ไหมอยากรู้ว่า
ว่า
เผื่อไปทำเองมีแบบเทคนิคยังไง <laughs>
โอ้ มาทานที่นี่เถอะค่ะ
มันต้องกระทะต้องร้อนอุณหภูมิต้อง
อ๋
ค่ะ
ร้อน
อ
ร้อนมากๆอะไร
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาต้องพอดีถ้าเราเอาเอาออกมาเร็วเกินไปเนี่ยมันก็จะยุบ
ค่ะ
ค่ะ
ลงเร็วมาก
ซึ่งกว่าจะได้เป็นแบบเป็นรูปกระทะสวยๆอย่างนี้นี่น่าจะนานไหมพี่อ้อ
อืม
สิบกว่านาที
สิบกว่านาที
อืม
ใช่ค่ะ
แหมแต่ที่นี่ของเขาสดนะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะทั้ง
ทานแล้วเป็นไงคะ
แซลมอน ทั้งผัก
อ่า
รู้สึก รู้สึกสดชื่นมาเลยอันเนี้ยนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้ตัวครีมชีสเนี่ย ฉันชอบมากเลยอะ
คือพยายามเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดให้ลูกค้าค่ะ
เอออืม
อืม
ค่ะ ทีนี้ก็เลยบอกว่าของคาวนอกจากอันนี้แล้ว ที่บอกว่ามีเป็น สิบ เมนู มีอะไรบ้างคะ?
ที่ขายได้ดีก็จะมีตัวเป็น sausage and spinach
ค่ะ
อืมอืม
เป็นเป็น ผักขมกับไส้กรอกอบมีซอสแบบ
ผักขมไส้กรอกอืม ๆ
อืม
รสจัดนิดนึง
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีหน้าที่แปลกๆก็จะเป็นกิมจิชีส
อ
อ๋อ เหรอ
สำหรับ
ื
คะ?
คนที่
ม
กลัวจะเลี่ยนอยากทานอะไรเผ็ดๆอันนั้นค่ะกิมจิชีสแล้วก็มีเบคอนกรอบ
ค่ะ
อะอันนี้สำหรับ
อ่าอันเนี้ย คาวแล้ว
อา ๆดิฉันยังสนุกกันอยู่เลยอะ
แบบคาว <chuckles>
คุณแฟนรู้ไหม อืม
เราแบบ เราอยากทานแบบหวานแล้วอะแพนเค้กแบบหวานนี่ค่ะ
อืมอร่อยมาก
ค่ะ
พี่อ้อ แป้งอะค่ะ
ค่ะ
จะเป็นแบบเดียวกันเลยทั้งคาวทั้งหวาน
แป้งแบบเดียวกันเพียงแต่ว่าของหวานเนี่ยเราจะทำให้หวานขึ้นโดยโรยไอซิ่ง
อ
อ๋อ
แล้วก็มีซอสมีอะไรที่มันทำให้
ืม ค่ะแล้วก็มี
ค่ะ
มันหวานขึ้นค่ะ
ใส่ วิปปิ้งครีม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะ โอ้โฮ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอีกทีหนึ่ง
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่กับ lemon curd
โอ้โฮ
lemon curd ก็คือครีมมะนาว
อ๋อ ครีมมะนาวค่ะ
ค่ะโอ้โ
ค่ะ แล้วที่ร้าน
อืม
ฮ
ก็ทำเองสูตร homemade ของเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
lemon curd มันจะเนียนๆเปรี้ยวๆ
เนียน
อืมค่ะ
นิดๆหอมๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ จะเปรี้ยว ๆ ใช่ไหม เดี๋ยวก่อน
ใช่
ๆ อื้อฮื
ก็คือ
อ
option ก็คือถ้าลูกค้าอยากใส่ไอศครีมก็
อืม เฮ้ย
ค่ะใส่ได้ดใส่ได้ด้วย
ใส่เพิ่ม แต่บางคนก็กลัวจะอ้วนไปทานแค่นี้พอค่ะ
อืม รสชาติ
อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมอันเนี้ย
ตัวเลม เลมอนน่ะ
เออ
แบบมัน
แม้แต่เราก็รู้สึกว่า แพนเค้กกับเรื่องอะไรที่มันเป็นเหมือนของหวาน มันก็ยังอยู่ในใจเราเนาะ ยังแบบถูกใจมาก
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าได้ความเก๋ไง
ค่ะ
คือมีซอส
อา
มีผลไม้
อา
มีอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามา
ค่ะ แต่ว่าถ้าอาจารย์อยากทานไอศกรีมก็เพิ่มได้เปล่าคะพี่
อืม
เพิ่มได้ค่ะเพราะว่าคือก็อันนี้เป็น
เนาะ
option คือหน้านี้หน้าหลาย
อืม
ๆ หน้าของเราเนี่ยเป็น option ว่าจะใส่ไอศครีมเพิ่มก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ค่ะ อืม อร่อยอะ
ใช่ ๆ แป้งมันจะแบบว่า
กรอบ ๆนะเออ
กรอบ ๆนิดหนึ่งอะคุณผู้ชม แล้วยิ่งทาตอนร้อน ๆ นะ ได้เลย
ค่ะใช่
หอมมาด้วย
อร่อย
กลิ่นหอมมาเลยอืมอะ
อืม
ของหวานนอกจากอย่างงี้แล้วมีอะไรอีก?
มีคาราเมลแอปเปิลกับวานิลาซอส
ค่ะ
มันก็จะอารมณ์คล้ายๆ
อืม
apple crumble อย่างนั้นนะคะ มีวานิลาซอสให้
อือ ๆ ๆๆ ๆ
แล้วก็ถ้าใครชอบใส่ครีมวานิลาเข้าไปยิ่งอร่อยใหญ่เลยอันนี้ก็คือเราทำ
อืม อื้อฮือ
homemade
ค่ะ
ค่ะ
ตัวคาราเมลแอปเปิลเองคือส่วนมากก็คือทำเองอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
พวกส่วนประกอบทั้งหลายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีหน้าที่เป็นหน้าส้มชื่อ Orange Delight
อื ม
ตัวนั้นเนี่ยจะมีทั้งซอสส้ม
Orange Delight อืม
ส้มสด
อ๋อ
แล้วก็มีครีมชีสรสส้มคือเราใส่ผิวส้ม
อื้อฮือ
อืม
อืม
น้ำส้มตี ค่ะ
ค่ะ
แค่ฟังก็อยากทานแล้วนะเออ
ก็ส้มส้มเลยอะส้มส้มอืม
ส้มใช่ แต่ว่ามันจะหอมๆไอ้ตัวครีมชีสนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือที่ร้านนอกจากว่าเราไม่ได้เน้นเป็นซอสอย่างเดียว
อืม
เราพยายามจะมีแบบส่วนประกอบอื่นๆ
ค่ะ
อะไรที่มันไม่ใช่แค่ซอสราดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเห็นว่าที่นี่เป็นร้านแรกที่มีแพนเค้กแบบนี้อืม
ค่ะ ใช่ก็เชื่อว่าเป็นร้านแรกในประเทศไทยที่เน้น
อืม
ดัทช์ เบบี้แพนเค้ก
อ
ทั้งร้าน
ื
ค่ะ
เปิดมาก็เกือบสองปีแล้ว
ม
อ๋
ค่ะ
โอ้โฮ
อ การตอบรับเป็นไงบ้างพี่อ้อ
ใช่
การตอบรับก็ดีนะคะ ก็ลูกค้าก็มีหลากหลายวัย จริงๆวัยผู้ใหญ่นึกว่าจะไม่ชอบแต่ว่าคนอายุ
ค่ะ
โอ้
มากๆก็ทานได้
ชอบกินของหวาน
อ
ยิ่งคนอายุเยอะยิ่งชือบกินของหวาน
ม
ชอบกินไอติมใช่ไหม
ค่ะ
นะอา
อืมนะ แล้วก็นอกจากคาวแล้วหวานแล้ว นี่นี่
อา
โอ้โฮ
ค่ะน้ำก็มีมีเยอะมากๆเลยที่
เห็น นี่
ค่ะ
ร้าน แต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าที่ที่แปลกๆกับคนอื่นก็คืออย่างตัวมิลค์เชคของเรา เพราะว่าเราอะใช้
ค่ะ
ค่ะ
ไอศครีมเยอะผสมกับนมืตีแบบ
อ มนี่ดูสิคะ
แสดงว่าแบบว่า
รสชาติเข้ม
คุณ
ถึงลูกถึงคนเข้มข้นแน่
ข้นมากๆใช่ใช่ค่ะ
ๆอืม
อืม
อันนี้คือถ้าลูกค้าต่างชาตินี่คือทานหมดเกลี้ยงเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันเข้มข้นคล้ายๆที่บ้านเขา
เออเข้มข้น อืม ๆ
ค่ะ
อ๋อเป็นไงคะคุณแจง
อืม
ส่วนอันนี้
นี่เป็นรสค่อนข้างยอดนิยมเป็น
ค่ะ
ค่ะ
lemon drop เปรี้ยวๆ
lemon drop ซึ่งต้อง
อืม
ค่ะ
คนนิดนึงนะ ข้าง
อ่า
ค่ะต้องคนนิดนึง
ล่างอ่า
เหมาะกับหน้าร้อนนะ
แต่ว่ากาแฟ
มีไหมเนาะ
ชาอะไรนี้ก็มีหมด
ค่ะ
เราก็จะกาแฟเราก็จะเป็นแบบใส่ลูกเล่นแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
อืม
อยากมาละ
อยากมาพี่อ้อบอกทางเลยค่ะ
อืม
ก็ถ้ามารถไฟฟ้าสะดวกดีนะคะไม่ต้องหาที่จอดรถก็คือ
ค่ะ
อืมใช่
นั่งรถไฟฟ้า
ค่ะ
มาลงสถานีอารีแล้วก็ออกทางลงที่สาม
ค่ะ ค่ะ
สาม
ค่ะแล้วก็เดินย้อนมาซอยอารี
มานิดนึง
ค่ะ
ร้านอยู่ชั้นล่างคอนโดโนเบิลรีฟอร์ม
ค่ะคือพอ
ค่ะ
ค่ะ
เดินออกจาก บี ที เอส น่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ลงลงมาแล้วให้เดินแบบเดินมา
ทางออกสามแล้วก็เดินถอยหลังมา
นิดนิดนึงนะแล้วมันจะมีเป็นเป็นเอ่อซอยพหลโยธินเจ็ด
ค่ะ อ่า
ใช่
อ่าแล้วก็เดินเลี้ยวเข้ามา
ใช่เข้ามา เห็นเลยค่ะ
ค่ะ
เห็นง่าย
อ่า
ใช่
ร้าน
อยู่ขวามือ
แต่ถ้ามาไม่ถูกโทรมาถามอีกที
กว้างขวาง
เอาได้
ก็ได้นะคะ
ได้ค่ะที่เบอร์
เลย
ศูนย์สองหนึ่งหนึ่งหกหกแปดแปดเก้าค่ะ
ค่ะร้านเปิดปิดกี่โมงคะคุณอ้อ
ค่ะ
เปิดวันธรรมดาเปิด สิบเอ็ดโมงปิดเอ่อสามทุ่ม last order นะคะแต่เสาร์อาทิตย์อ่ะเปิด สิบโมง
Last order แบบว่าค็อกเทลได้นะ
ค่ะ
ได้ค่ะก็คือสั่งนั่งได้ถึงสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มอะไรอย่างงี้ค่ะ
ชิลๆนะอ่า ค่ะ อืมมีวันหยุดไหม
ไม่หยุดค่ะ
โอ้
อ๋อ
<laughs> ไม่หยุดเปิดทุกวัน
ทุกวันต้องขายทุกวัน
ทำงานไม่หยุดค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะมีโอกาสมาลองอ่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
นะ
อร่อยใช
นะ
่
มาฟินอย่างเรากับก๊อต
ค่ะถูกต้องแล้วอืมวันนี้ต้องขอบคุณคุณอ้อมากค่ะที่มา
อืมอร่อยมาก
ค่ะ
แนะนำอาหารอร่อยๆแบบนี้ขอบคุณ
ค่ะ
ๆขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก๊อต
หมดไปหมดไปแบบเยอะมากอ่ะกินจริงใช่ไหมคะรายการนี้รายการอื่นกินจริงไหมคุณ
นี่
กินกินค่ะ
อ้อ รายการอื่นก็กินจริงใช่ไหมอ่ะแสดงว่าของคุณอ้ออร่อย
อ๋อถ้าไม่อร่อยเขาจะไม่ทานใช่ไหม
เออ